แล้วคุณมีเรื่องอะไรจะคุยกับผมล่ะ ให้ฉันมั่นใจ100%เธอคืออิจิบังคาสุกะแน่นะ
なあ。
ใช่แล้วล่ะผมบอกคุณแล้วนี่ แล้วทำไมเธอต้องหาคนสองคนในรูปนั้น สองคนนั่นเหรอ คนที่แก่กว่าคุณอากาเนะ ผมคิดว่าบางที เธออาจจะเป็นแม่ผมเน่ะ
へえ。
อีกทั้งปรากฏว่าตอนนี้ แก๊งทั่วฮาวายกำลังตามล่าตัวเธอ แม้แต่ยาไมก็เพิ่งล้มเลิกภารกิจเมื่อไม่นานมานี้เอง ชีวิตเธอกำลังตกอยู่ในอันตราย และนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมผมต้องหาตัวเธอให้เจอและเร็วด้วย แล้วนายก็เป็นผู้ร้ายอีกคนที่ตามตัวเธอหรือเปล่าล่ะ นายจะทำยังไงถ้านายเจอเธอแล้วนะ แผนของเราก็คือเอาตัวเธอกลับไปที่ญี่ปุ่น เรามีคนที่สามารถเคลื่อนย้ายตัวเธอได้แบบปลอดภัย
そうかい。
นี่ป้ามีปัญหาอะไรกันเนี่ย
お。
ป้าพูดตรงๆมาเลยดีกว่าว่ารู้หรือเปล่าว่าพวกเธออยู่ที่ไหน และถ้าฉันรู้ล่ะ
え？
อะไรนะ ป้าอย่าให้พวกเราตั้งความหวังดีกว่านะ แกว่าอะไรนะไอ้หนู
あの。
ขอโทษแทนเขาด้วยนะคะคุณป้า แต่ดูเหมือนว่าป้ามีอะไรจะบอกพวกเราใช่ไหมคะ อย่างน้อยหนึ่งในพวกนายก็มีมารยาทเอาละ ได้โปรดเถอะครับพวกเราต้องหาตัวเธอให้เจอ แต่ข่าวนี้มันจะไม่ฟรีนะ 10,000 เหรียญ
え？
อะไรนะ นายบอกเองว่าแก๊งทั่วฮาวายตามล่าตัวเธอเพราะฉะนั้นต้องมีค่ามากแน่ๆ นังแกนี่ หรือไม่ก็ไปซะ ฉันลองดูซิว่าแก๊งอื่นให้ราคาดีกว่านี้ไหม
なあ。
เธอคงยังไม่ได้เสนอข้อเสนอนี้ให้กับคนอื่นใช่ไหม อ๋อไม่เลยยินดีด้วยพวกนายคือกลุ่มแรก คุณป้าครับขอร้องนะอย่าบอกเรื่องนี้กับคนอื่นนะ พวกแก๊งพวกนั้นไม่ต่อรองหรอกพวกนั้นจะทรมานคุณเพื่อเอาข้อมูลจากคุณ แม้แต่แพเลกาน่าก็ไว้ใจไม่ได้นะครับ งั้นคุณก็ต้องการเงิน10,000 เหรียญสินะ อย่างน้อยมันก็เป็นจำนวนที่ยังพอหามาได้ พอไหวสินะ
ああ。
ครับในเมื่อมันเกี่ยวกับชีวิตของคุณอากาเนะพวกเราจะพยายามครับ
一番。
อะไรให้ตายเถอะนายคงไม่คิดจะตกลงกับเธอหรอกนะ ฉันรู้นะว่ามันเสี่ยง แต่ว่า เราไม่มีทางเลือกแล้ว การรวบรวมเงินจำนวนนั้นคงต้องใช้เวลาบ้าง แต่นั่นก็เป็นหนทางที่ดีที่สุดของเรา เราจะต้องทำให้ได้ ก็ได้ถ้านายว่าอย่างนั้น เราต้องเริ่มทำงานกันเลย
ああ。
เอาละก่อนที่คนอื่นจะถามนะฉันใช้ชื่อของฉันไปในการกู้เงินไม่ได้เพราะตอนนี้ทุกแบงก์รู้จักฉันดีหมดแล้ว ฉันพอจะเดาออกนะไม่ต้องเป็นห่วง เราต้องหาทางได้นะ พอดีว่ามีอยู่แล้วนะครับ เอาละว่าไงเอาเงินมาด้วยไหม
ああ。
ครับมันอยู่ที่ทั้งหมด ไม่เลว คุณแปลกใจงั้นเหรอผมบอกแล้วพวกเราต้องทำได้ เราทำตามข้อตกลงแล้วถึงเวลาของคุณแล้วนะ หนึ่งคำถาม
うん。
เฮ้ยเรื่องมากจังเลยเนี่ย อะไรครับ เธอพูดถูกถ้าฉันเอาเรื่องนี้ไปบอกแก๊งอื่นพวกนั้นคงทรมานฉันแทนที่จะยอมจ่ายเงิน ทำไมนายไม่ทำแบบพวกเขาด้วยล่ะ ก็ถึงแม้ว่าเราจะรีบร้อนเพราะว่ามีเรื่องคนร้ายพวกนั้นแต่ว่า เอาเป็นว่าตอนที่ผมเจอคุณอากาเนะผมอยากมองตาเธอด้วยความสบายใจ ที่ว่าผมไม่ต้องทำร้ายป้าแก่ๆคนหนึ่งเพื่อตามหาเธอนะครับ ที่จริงแล้วฉันก็แอบคิดอยู่นะ สัก1 ถึง 2 ครั้งน่ะ
はあ。
ถ้านายลองแล้วก็นายนั่นแหละจะเป็นคนโดนอัดจนน่วม คืนพรุ่งนี้ที่ท่าเรือใกล้กับเฮอร์เบอร์สตรีท แค่นั้นเหรอ พวกเธอจะเห็นเอง ทีนี้ไปได้แล้ว ให้ตายเธอชอบสั่งนู่นสั่งนี่จริงๆ ท่าเรือใกล้กับฮาร์เบอร์สตรีทสินะ เข้าใจแล้ว พวกเราจะไปที่นั่นคุณผู้หญิง เอาล่ะงั้นพวกเรากลับกันก่อนเถอะ ฉันเริ่มเหนื่อยแล้วล่ะ ระวังตัวด้วยนะครับป้า ระวังอย่าไปโดนอะไรเข้าล่ะ
おい。
นี่มันก็ได้เวลาแล้วนะ เราควรจะไปที่จุดนัดพบได้แล้ว
ん？
แล้วจี้จังล่ะ ถามได้ดีนี่
ごめん。
ขอโทษนะฉันมาช้าไปหน่อย นี่ออกไปได้คนเดียวมันอันตรายนะ ฉันบอกแล้วไงว่าฉันขอโทษนะ ไม่เป็นไรหรอก เอาละไปกันเถอะ
気分が乗って。
เธอยังไม่มาเหรอเนี่ย
うん。
หรือว่าเธอจะเชิดเงินเราไปแล้วทำให้พวกเราเหมือนไอ้ง่างล่ะ เงียบเสียงน่ารำคาญของนายลงหน่อย
げ。
อะป้าทำผมตกใจหมดเลยนั่นเนี่ย ผมคิดว่าป้าเป็นผีซะอีก คุณป้าเราทำตามข้อตกลงหมดแล้วนะ คุณอากาเนะล่ะ อย่างแรกเลยนะ นี่
ん？
เอานี่มันเงิน10,000ที่เราให้คุณ ฉันไม่ได้ใจร้ายพอที่จะขูดรีดคนที่โง่ที่สุดในโลกหรอกนะ
え？
เอ้า แล้วทำไมป้าต้องบอกให้เรารวบรวมเงินมาด้วยล่ะ นายไม่เคยได้ยินเหรอที่เขาพูดกันว่า เอาเงินของนายเก็บไว้ในซึ่งที่ที่ปากของนายอยู่นะ ฉันแค่ทดสอบเล็กน้อย ถ้าเป็นแบบนั้นผมก็ยินดีที่คุณคอยระวังตัว แล้วก็นำมันคืนมาด้วย ขึ้นไป นี่ป้า เราจะไปไหนกันเนี่ย มันมืดแล้วด้วย เข้าใจแล้วครับงั้นผมจะนั่งรอเฉยๆ หลับตาสักหน่อย พวกเราถึงแล้ว
着いたよ。は？
ขอโทษนะครับหมายความว่าไงพวกเราถึงแล้ว
おばさま、着いたってどういうことですか？
อันนี้มันกลางมหาสมุทรเลยนี่
海のど真ん中じゃねえかよ。
อ๋อแล้วฉันก็ฉี่จะแตกแล้วด้วย
お前さっきからトイレ来てんだけど。
นายอย่ารีบังอาจฉี่บนเรือฉันเชียวนะ
ラニの大人が騒ぐんじゃないよ。ほら、
นั่นไงดูสิ
来たよ。
เรือยอชต์งั้นเหรอ กำลังมาทางนี้
あんた。
ฟังนะ ตอนนี้พวกเรามีความหวังน้อยมาก
今、世界で信用できるのは、
เวลายิ่งน้อยเข้าไปใหญ่
あんたたちだけだ。
ไว้ใจพวกนายถือเป็นการพนันครั้งใหญ่
だからここへ連れてきた。
อย่าทำให้ฉันต้องผิดหวังในตัวนาย
これは、私にとっての賭けだ。
ผมก็ไม่แน่ใจนะ แต่ผมพอเข้าใจอยู่ และเมื่อมีใครพยายามพนันข้างผม ผมตอบแทนดีเสมอ อย่างนั้นเหรอ นี่ป้าพูดตรงๆมันก็ได้นะ
いい加減出ること教えろよ。木を隠すなら森の中。
ที่ที่ซ่อนต้นไม้ดีที่สุดก็คือในป่า
けど、
และเราก็มีบางอย่างที่ดีกว่าพวกเราเก็บสินค้าสำคัญไว้ที่ทะเล
ハワイじゃ大事なものは海に隠すに限るんだよ。
อย่าบอกนะ
ラニ
และนี่
ちゃん。
คุณอากาเนะ
ええ。
ยินดีได้รู้จักหรือเปล่านะ
はじめましてになるのかな。
คุณคาสุกะอิจิบัง
春日一番さん。
เรื่องมันก็เป็นแบบนี้งั้นแหละ
なるほどな。
ซ่อนตัวในมหาสมุทร
海の上が隠れ家だったか。
ไบรส์ค้นเมืองนี้ไปทั่วแต่ไม่เคยอยู่ที่นั่นตั้งแต่แรก
ブライスが血眼で街中探したって見つからねえわけだ。それに、
แล้วป้าก็ติดต่อกับป้าคนนี้มาตั้งแต่แรก
まさかあんたがバースにかくまってたとはな。
อย่ามาเรียกเธอป้านะ
ばあさんって言うんじゃないよ。この人にはパレカナのボランティアで随分と世話になってた。
สมัยที่เธอทำงานให้กับพาเลกานาเธอทำสิ่งดีๆให้กับคนมากมายนายคงไม่อยากรู้แน่ๆว่าฉันจะยอมทำขนาดไหนเพื่อปกป้องเธอ
話すと長くなるから、事の経緯は後で本人から聞いとくれ。
で、
งั้น
このガキが
เด็กนี่สินะ ที่ไบส์พลิกแผ่นดินหานะ
ブライスの本当のお目当てか？
ほら、ご挨拶しましょう。
แนะนำตัวสิจ๊ะ ยินดีได้รู้จักค่ะ ชื่อลานี่ค่ะ ส่วนฉันชื่อคาสุกะ
俺は
คาสุกะอิจิบังนะ ยินดีที่ได้รู้จักนะ ลานี่จัง ยินดีที่ได้รู้จักเช่นกันค่ะ
よろしくお願いします。
นั่นก็หมายความว่าคุณก็คือคุณอากาเนะสินะ
それじゃあなたが茜さんですね。
ええ。
ค่ะฉันก็คืออิชิดะอากาเนะ
改めまして、岸田茜と言います。
ขอบคุณมากเลยนะครับ
私とこの子のために、
ที่ยอมลำบากทุกอย่างเพื่อฉันกับลานี่
随分と危険な目に遭わせてしまって。
และขอโทษจริงๆค่ะ
ごめんなさい。
ไม่เลยครับ พวกเราทำทั้งหมดพวกเราตัดสินใจเอง
俺らが勝手にやったことですから。
ใช่ ไม่เห็นจะต้องขอโทษเลย อีกอย่างคุณก็เป็นแม่ของคาสุกะ ไม่ใช่หรอครับ พวกเรายอมตามคุณไปถึงนรกเลยละเพราะลูกของคุณให้แรงบันดาลใจกับพวกพ้องมากมาย ฉันต้องขอโทษจริงๆนะ
ごめんなさいね。
คงเป็นการสร้างปัญหามากเลยสินะ
今更出てきて母親だなんて言われても
ที่อยู่ๆก็มีแม่แก่ๆโผล่ขึ้นมานะเกี่ยวกับ
困っちゃうでしょ。
そうっすね。
เรื่องนั้นพูดตรงๆนะ
正直、まだ
ผมก็ยังไม่ค่อยเข้าใจมันนะ
あまりピンときてないです。その、
คือผมไม่รู้จริงๆว่าจะทำยังไงกับเรื่องนี้
そもそも本当に
ไม่ต้องเป็นห่วงนะ
気にしないで。
นั่นก็เป็น
それが当たり前の反応だから。
ปฏิกิริยาที่ธรรมดามากเลยแหละ คุณเซวาชิโร่รู้ดีว่าฉันน่ะเห็นแก่ตัว
沢城さんに無理を言ってまであなたに一目会いたかったのは
และการที่อยากจะติดต่อกับเธอ
本当に私のわがままだから。
ฉันต้องขอร้องเขาหนักมากก่อนที่เขาจะทำให้แต่ก็ขอบคุณมากนะที่ออกตามหาฉัน
でも来てくれてありがとう。
ดีใจที่ได้เจอจริงๆจ้ะ
本当に嬉しい。
ไม่หรอกครับ <laughs> ว่ายังไงดีเนี่ยมันจักกะจีนะครับเนี่ย คุณอากาเนะครับ คุณจะว่าอะไรไหมถ้าผมจะเรียกคุณว่าคุณอากาเนะน่ะ ได้สิจ๊ะ พวกเราน่าจะมีเรื่องมากมายที่ต้องคุยกัน แต่ว่าตอนนี้ความปลอดภัยของพวกเราถือเป็นอันดับแรก ใช่แล้ว ตอนนี้เรากลับมาที่เกาะใครจะไปรู้ว่าไบรซ์จะเจอตัวพวกเราเมื่อไหร่
丘に上がっちまった以上、いつブライスに感づかれるか。
นี่ลานี่ เคยไปที่ญี่ปุ่นหรือเปล่า
ことはあるかい？
อย่างนั้นเหรอ
なら、
คุณอากาเนะจะพาเธอไปเที่ยวที่นั่นนะ มันอาจจะหนาวกว่าที่นี่ แต่ว่าอาหารอร่อยมากเลย ถ้าไปที่นั่นคุณอากาเนะจะปลอดภัยใช่ไหม
行けば茜は安心できる。
ใช่แล้วล่ะคุณอากาเนะจะพักผ่อนอย่างสบาย แล้วเธอก็ไม่ต้องหลบซ่อนแล้วด้วย ใช่แล้วล่ะที่ญี่ปุ่นดีมากเลยนะ งั้น
じゃあ、
จะไปค่ะ
行く。
เอาละถ้างั้นได้เวลาแล้ว ตอนนี้ทางกลุ่มไดโดจิกำลังช่วยพวกเราอยู่และพวกเขาก็มีทรัพยากรมากมายพวกเธอจะปลอดภัยกับพวกเขา ไดโดจิ ใช่พวกเขาสามารถพาคุณอากาเนะและตัวเธอไปที่ญี่ปุ่นได้ด้วยแค่การดีดนิ้วตกลงตามนี้นะครับคุณอากาเนะ คิโยะกับฉันก็รู้อยู่แล้วแหละว่าพวกเราคงจะซ่อนต่อไปได้อีกไม่นาน ต้องขอฝากความหวังไว้ที่เธอแล้วล่ะนะ คุณคิโยะ ฉันเองแหละ ชื่อเพราะเหมาะสมมากเลยครับ ขอโทษที่ไม่ได้ถามก่อนหน้านี้ อย่างนั้นเหรอ งั้นเดี๋ยวผมขอโทรศัพท์แป๊บหนึ่งนะครับ ฮานาวะสินะ ใช่เขาบอกว่าเขาสามารถหาเที่ยวบินให้กับพวกเราได้ หวังว่าไดโดจิจะทำได้อย่างที่พูดนะ ชิโตเซะเธอเป็นอะไรนะ
いや、別に。
ไม่มีอะไรหรอก เตรียมพร้อมไว้นะพวกเราจะพาพวกเขาไปในไม่ช้า ที่ฮานาวะอยู่ค่อนข้างไกลจากที่นี่นายพอมาส่งพวกเราได้ไหมที่กบดานของไดโดจิถือว่าเป็นจุดเยี่ยมที่สุดสำหรับคุณอากาเนะและลานี่สำหรับตอนนี้ ฉันสามารถเตรียมของที่อึกทึกทนและกันกระสุน รวมทั้งคนขับให้กับนายได้ แค่มองมาก็พอ พวกนายอาจจะไม่รู้นะ แต่ฉันเนี่ยเป็นไอ้ตีนผีสมัยก่อนนะเว้ย นายก็อาจจะไม่รู้นะแต่ฉันเป็นอดีตตำรวจ อ้าวเป็นซะอย่างนั้นเดาว่าเราคงต้องลืมเรื่องอดีตกันซะแล้วล่ะนะ
もう済んだ話
นายว่ายังไงล่ะ
しょうや。
เป็นแบบนั้นฉันก็ไม่ได้ว่าอะไร เอาละอีกสักแป๊บเด็กๆจะเอารถมาแล้วล่ะนะ รีบจัดการเรื่องที่นายกำลังค้างคาอยู่ให้หมดก่อนที่เราจะไป แค่โทรบอกนะเมื่อนายพร้อม พวกเราต้องเตรียมพร้อมกับทุกสิ่ง ที่จะเกิดขึ้น